สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเนโครสคนเดิม โอเค ซึ่งวันนี้นะครับถามว่าเราจะมาทำอะไรตัวละครก็สุ่มไปแล้ว อะไรเราก็ทำไปแล้วใช่ไหมครับเหลือแต่รีวิวตัวละครให้หมด
おお、俺がスライムに見えるのか。
วันนี้ครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะต้องมาทำนะก็คือผมจะมาทำตามสัญญานะครับนะไม่เหมือนใครบางคนนะครับ
ま、そうなんだけど。
<laughs> โอเค ผมจะมาทำตามสัญญาที่ให้กับน้องคนนึงก็คือน้องคนนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมเลยจะมาสอนจัดทีมใช่แล้วตามที่ได้ให้สัญญากับน้องเขาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเลยไหมอย่าพึ่งครับก่อนจะเริ่ม ผมบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่จัดทีมได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่ผมจะทำคลิปนี้ ผมก็ได้ทำการไปลอกเอ้ยไม่ใช่นะครับ ไปศึกษาหาข้อมูลมาพอสมควรเลยนะครับนะ ก็แบบพอที่จะมาสอนพวกคุณที่กำลังดูคลิปนี้ได้นะครับว่าแบบแบบจัดไม่เป็นไม่มีพื้นฐานอะไรแบบเป็นเลยนะครับนะแม้ยังขายคอร์สเรียนพิเศษ <laughs> โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะเริ่มจัดทีมกันนะครับทุกคนผมอยากจะมาบอกพื้นฐานสิ่งที่ต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าเราต้องรู้อะไรบ้างในการจัดทีมนะครับ อย่างแรกนะครับตำแหน่งการวางตัวละครจะมีผลต่อการใช้ skill พิฆาตแล้วก็โจมตีปกตินะครับนะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ การที่ศัตรูอีกฝ่ายนะครับ จะมาตีแถวใหม่ได้เนี่ยมันจะต้องตีแถวที่อยู่ตรงข้ามมันให้ตายหมดก่อนนะครับ แค่นี้แหละครับที่ต้องรู้ถามว่าผมแคร์เรื่องนี้ไหมก็ไม่ครับ ผมไม่แคร์นะครับ ผมจัดทีมตามสัญชาตญาณนะครับ โอเค เรามาเริ่มบทเรียนการจัดทีมกันเลยดีกว่า ทีมที่เราจะ บอกนะครับว่ามันจัดยังไงอะไรยังไงเนี่ย เรามาเริ่มจากองค์ประกอบของทีมหนึ่งทีมดีกว่าว่ามันต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ที่ขาดไปไม่ได้ ขาดแล้วเหมือนแบบขาดคนคนนั้นไปนะครับนะ <laughs> ก็คือ ขาดแท้งนะครับ ถ้าไม่มีแท้งเนี่ยมันจะไม่มีตัวช่วยรับตีน ซึ่งแต่ละตัวก็ค่อนข้างที่จะ บางๆนะครับนะ ยิ่งเป็นตัว damage ก็บางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแท้งเลยสำคัญมากนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ถ้ามีแท้งแต่ไม่มี damage เราก็ฆ่าอีกฝ่ายไม่ตายนะครับ เราก็จะโดนกระทืบแบบพัวพัวพัวเป็นกระสอบทรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีตัว damage ใช่ไหม ซึ่งตัว damage เนี่ยที่เราต้องใส่เนี่ยเราจะใส่ไปสองแบบนะครับ damage สองแบบก็คือ damage หมู่เช่น อันนี้ก็เป็นเบนิมารุโอนี่จังระดับ S นะครับ แล้วก็ damage เดียว ผมก็จะเอาใส่เป็นกาบิลูแล้วกันนะครับนะกาบิลูนี่เราจะมีตัว damage ครบแล้วใช่ไหมครับอ่ามีแค่นี้นะครับ พวกคุณก็จัดทีมเล่นได้เคลียร์ด่านอื่นได้แน่ๆนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าประสิทธิภาพของตัวละครนะครับว่าเราใส่ item เต็มหรือเปล่า up level ร้อยหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับพวกนี้ด้วยนะครับนะไม่ใช่แบบเอ่อจัดทีมมาอย่างดีนะครับนะแต่ item เนี่ยไม่ได้ตีบวกอะไรเลย แล้วก็เลเวลนี่เพิ่งอยู่เลเวลสิบอันนี้ก็ มันก็เคลียร์ได้แค่ด่านต้นๆนะครับนะโอเค ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ผมว่ามาเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานที่เออควรมีอยู่แล้ว แต่มันจะมีเหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ แบบอ้ยหนึ่งตัวใส่อะไรดีวะไม่รู้จะใส่อะไรอ่ะ ผมแนะนำครับ support นึกอะไรไม่ออกใส่ support นะครับ ซึ่ง support ที่ผมแนะนำเหรอเอ่อต้องวิเคราะห์ด้วยนะว่าทีมเราขาดอะไรเช่นทีมนี้ใช่ไหมเออ เบนิมารุใช่ไหมอ่ะเบนิมารุอันนี้ผมจัดให้มันยืนด้วยตัวเองได้นะครับแบบไม่ต้องมีแท้งมาอยู่ด้านหน้าอันนี้ก็ยืนด้วยตัวเองได้ก็อืมก็ไม่ต้องใส่แท้งแล้วกาบิลูเหมือนกันนะครับกาบิลูอ่ะที่จริงมันกาบิลูนะครับผมก็ใส่ให้มันยืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็ตีแรงเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องใส่แท้งด้านหน้าแล้วสิ่งที่เราจะใส่ต่อไปเนี่ยก็คือเอเลนครับใช่แล้วมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำ damage เพิ่มนะครับนะซึ่งแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะ stun หรือแช่แข็งด้วยนี่ ทีมก็แบบจัดง่ายๆนะครับก็แค่นี้เลยนะ ก็คือหนึ่งทีมนะครับจะประกอบไปด้วย อย่างแรกเลยคือ tank damage ซึ่ง damage เนี่ยก็จะมีสองตัวคือ damage เดี่ยวกับ damage หมู่แล้วก็ถ้าเกิดไม่รู้จะใส่อะไรอีกตัวก็ใส่เป็น support นะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราควรรู้ว่าเราจะต้องจัดอะไรยังไงเนี่ยเราก็คือจัดริมูรุนะครับใช่แล้วริมูรุริมูรุเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่ามันมีความแบบสอดคล้องทำ combo แบบเป็นทีมเวิร์กกับทีมเราไหมนะครับนะอันนี้เราต้องดูด้วยนะครับ ซึ่งถามว่า support เนี่ยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็ได้นะครับก็เช่นอาจจะใส่เป็นตัวเปิด combo แบบก๊อปตะอาก็ได้ใช่เป็นตัวเปิด combo แบบก๊อปตะก็ได้นะครับแต่เออคือ เราไม่รู้จะทำ combo แรงๆไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ <laughs> หรือว่าแบบคนได้ก๊อปตะมาก็ก็แล้วแต่นะครับจะใส่ก๊อปตะไปก็ได้แต่ว่าแต่แต่การที่คุณจัดทีมวางอะไรเนี่ยมีตัวแบบ ครบแล้วก็คือตัวแบบแท้งครบแล้ว damage ครบแล้ว support ครบแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะแบบเป็นทีมที่ดีสุดเสมอไปครับทีมที่ดีที่สุดก็คือทีมที่มีการวางระบบแบบช่วยกันช่วยกันนะครับเช่นยังไงเดี๋ยวผมยกตัวอย่างทีมโซเอนะครับ ทีมโซเอของผมเนี่ยถ้าทุกคนดูนะครับนะมันจะมีการวางระบบนิดนึงตรงที่ว่า แต่ละตัวนะครับมันจะ support โซเอใช่แล้วก็คือถ้าเกิดมาเทียบกับทีมว่างอันนี้นะครับคือแต่ละตัวเนี่ยมันจะแยกกันทำ damage ทำหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมครับแต่ทีมโซเอเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยนอกจากทำหน้าที่ของตัวเองแล้วมันยัง support ให้โซเอเนี่ยใช้ skill ได้ดีขึ้นด้วยนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับก๊อปตะเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวเปิด combo ใช่ไหมครับชิออนด้วยทำหน้าที่เป็นตัวเปิด combo มันจะทำให้โซเอเนี่ยได้เงาเพิ่มขึ้นด้วยอ่าพอโซเอได้เงาเพิ่มปุ๊บ skill พิฆาตของโซเอมันก็จะแรงขึ้นนะครับพอ skill พิฆาตโซเอแรงขึ้นปุ๊บมันก็จะตีหลายรอบใช่ไหมตีแบบโคตรถี่เลยพอตีถี่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อก skill ของนี่ครับของโซกะนะครับทำให้แบบตี combo ได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการวางครับว่าเนี่ยนอกจากที่เราจะวางครบแต่ละตัวนะว่าเนี่ย tank เอ่อ damage support อะไรแล้วเนี่ยเราก็ดูด้วยนะครับว่า tank damage support เนี่ยมันมีการแบบเอ่อช่วยเหลือกันไหมนะครับนะช่วยเหลือแบบ แบบ skill ตัวนี้ไปช่วยตัวนี้ตัวนี้อันนี้อันนี้แบบปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าศึกษาข้อมูลตัวละครมามากน้อยแค่ไหนอ่าง่ายๆครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับหลักการจัดทีมทุกคนไม่งงใช่ไหมครับนะผมเชื่อว่าทุกคนไม่งงอยู่แล้ว ก็มีแค่นี้แหละ ก็ไม่เอาอะไรมากแต่ทุกคนแบบอาจจะแบบเออคือการที่จะทำบางระบบแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควรเลยนะครับ แบบเออใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควรแต่ถ้าผมไม่มีความคิดสร้างสรรค์ทำไง ผมก็จะตอบว่าไปดูช่องอื่นเขาจะทีมยังโอเคไม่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 ครับไม่ครับ คือใจก็อยากตอบแบบนั้นครับ แต่ว่าผมได้คิดวิธีที่สำหรับคนที่ได้ตัวละครตัวใหม่นะครับแล้วแบบเออคืออยากจัดทีมใหม่แบบได้ชิออนมาใช่ไหมแบบอยากจัดทีมอ่ะแบบอืมชิออนร้อนแบบเห่อตัวใหม่อยากได้เงี้ยจะจัดยังไงอ่ะต้องทำยังไงครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะดูว่าชิออนเนี่ยมันเด่นเรื่องอะไร เช่น อันนี้ เอ่อปุ๊บโอเคชิออนเนี่ยจะเป็นโจมตีทั่วไปครับแรงใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill พิฆาตเปิด combo ได้ใช่ไหมอ่าจะเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ แต่เรามาดูว่าชิออนเนี่ยมันตีธรรมดาแรงใช่ไหมเราขาดอะไรอ่ะเราก็ขาดเอ่อ เราขาดโบนัสใช่ไหมอ่ะ ขาด damage หมู่ครับเรามี damage เดี่ยวเป็นชิออนแล้วใช่ไหมอ่ะก็ใส่เบนี่มารุไป ขาดอะไรอ่ะ ขาดแท้งเหรอแท้งจำเป็นไหมอ่ะเราแบบเออแท้งนี่ค่อนข้างจำเป็นนะครับ ถึงแม้ว่าตัวแต่ละตัวของคุณมันจะยืนได้ด้วยตัวเอง แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะยืนได้ตลอดทั้งเกมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรใส่แท้งไปนะครับ ซึ่งตำแหน่งวางแท้งเนี่ยผมแนะนำนะว่าเป็นด้านหน้าสุดนะครับ เพราะว่ามันจะโดน damage ก่อน แต่ด้านหน้าสุดแล้วด้านหน้าสุดตรงไหนอ่ะด้านหน้าสุดมันมีตั้งสามช่องก็ขึ้นอยู่กับว่า แถวที่คุณวางเนี่ยตรงไหนมันบอบบางที่สุดนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็น ริมูรุแล้วกันครับ ผมติดวางแทงไว้ตรงกลางอยู่แล้ว มันเป็นนิสัยส่วนตัวครับ แล้วพอครบแล้วจะ support ชิออนยังไงอะเนี่ยครบละมี damage อะไรครบละเราจะใส่อะไรใส่ support เราจะใส่อะไรยังไงอะเราจะแบบ support ชิออนยังไง อย่างที่ผมบอกครับ นึกไม่ออกให้ใส่ support แต่ support ที่จะใส่เนี่ยจะแบบช่วยเสริม damage หรือแบบจะช่วยทำให้ถึกให้แต่ละตัวมันถึกขึ้นแบบเช่นผมใส่เอ่อทริอาใช่ไหมอ่าใช่ เช่นผมใส่ทริอาไปใช่ไหมแล้วแบบเออเนี่ยทริอามันก็จะเพิ่มโล่ทำแบบโล่อมตะให้แต่ละตัวแต่ละตัวละครใช่ไหมอ่ะเนี่ยทุกคนก็ต้องดูด้วยนะครับว่า damage เยอะพอไหม damage เยอะพอไหมเช่น ถ้าคนของไม่แรงเนี่ยเช่นเนี่ยเบนิมารุของยังไม่แรงชิออนของยังไม่แรงพอก็แนะนำให้ใส่ไทอานะครับแบบคือด้วยความที่ของไม่แรงใช่ไหมครับเลือดก็อาจจะน้อยมันอาจจะยืนด้วยตัวเองนานไม่ได้แล้วก็จะใส่ไทอาแบบไปเพิ่มโล่อะไรนี้นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดคุณมั่นใจแล้วครับว่าโอ้โห item ฉันเต็มร้อยอยู่แล้วขาดแบบต้องการ damage damage แบบเหลือๆเลยแบบต้องการ support ที่มี damage ก็ใส่เฮเลนไปได้นะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าจะใส่แค่ตัวละคร support พวกนี้นะมันจะมีตัวอื่นๆให้เลือกอีกเยอะนะครับนะโอเค นี่แหละครับหลักการจัดทีมพูดง่ายๆคือว่า คุณเนี่ยจะต้อง เลือกตัวละครที่อยากเล่นมาหนึ่งตัวใช่ไหมพอเล่นปุ๊บ พอเลือกมาปุ๊บเนี่ยก็ดูด้วยว่ามันมีจุดเด่นตรงไหน พอดูว่ามีจุดเด่นตรงไหนก็เอาไปวางหลังจากนั้นก็ดูว่าทีมเราเนี่ยขาดอะไร พอรู้ว่าทีมเราขาดอะไรเสร็จใช่ไหมเราก็จะมาดูอีกว่าเราจะต้องใช้ตัวไหนในสายแบบในสายเช่นแบบสาย support สายแท้งสายโจมตีนะครับว่าเราจะต้องใช้ตัวไหนมา support นะครับตัวที่เราอยากจะเล่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีแค่นี้ครับ concept ในการจัดทีม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ fix นะครับว่าจะต้องเป็น damage แบบ ไม่ fix นะครับว่าจะต้องทำเหมือนผม เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือการจัดทีมตัวเองเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากจะเสนออย่างนะครับว่านอกจากคือเราไม่จำเป็นจะต้องมีพวกนี้ครบเว้ยขอแค่เราได้ทีมที่แบบตรงกับแบบตรงกับความรู้สึกเราอะแบบแบบคือแบบเคลียร์ด่านนั้นได้ก็โอเคแล้วใช่ไหมแบบเออเร็วๆตรงสิ่งที่เราต้องการครับจัดทีมตรงตามสิ่งที่เราต้องการเช่น ทีมนี้นะครับ ทีมเบนิมารุโอนี่จังนะครับนะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนเหมือนแท้งมันดูแบบไม่ดุพอนะครับนะเอาเป็นชิออนเอรัน นี่เช่นทีมเบนิมารุโอนี่จังถ้าทุกคนสังเกตดีนะครับจะขาด damage เดี่ยวใช่ไหม ซึ่ง damage เดี่ยวเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับมันจะช่วยทำให้เราตีแล้วทำ damage ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นนะครับต่อเนื่องยังไงอ่ะแบบงงอ่ะคือถ้าคุณเอา damage พวกที่ใช้ skill พิฆาตมาเยอะๆเนี่ยอ่ะเช่นผมเอาเบนิมารุ A กับเบนิมารุ S มากันซึ่งทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้พวกที่ใช้ skill พิฆาตพวกเนี้ย ถ้าเกิดไม่ใช้ไม่ใส่ item ให้มันตีแรงๆเนี่ยมันตีเบาแน่นอนครับนะ คือตีเบาไม่ได้หมายความว่าเบาแบบ เหมือนพวก support ครับคือไม่ใช่เบาเหมือนพวก support ครับแต่มันเบาแบบคือมันเบาแบบ ใช้ยาวๆไม่ได้อะเข้าใจไหมใช้แบบคือมันเบาแบบสมมุติมีเกราะหนานิดหน่อยมันก็ตีไม่รอดแล้วมันเลือดมันลดไม่พอเออทำนองนี้แหละนะก็นั่นแหละครับข้อเสียทีมที่มีแต่ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกที่มีแต่ใช้ skill พิฆาตแต่ถามว่ามันมีข้อดีไหมแน่นอนครับมันมีข้อดีครับข้อดีมันก็คือมันสามารถปล่อย skill พิฆาตได้ทุก turn ครับถามว่าทุก turn ยังไงอ่ะแบบอุ้ย turn นี้มันก็ต้องมี cooldown มีแบบใช้ไฟอะไรบ้างสิใช่ครับผมเลยแก้ปัญหาด้วยการที่นี่ครับผมจะใช้นะครับ turn แรกอาจจะปล่อย skill พิฆาตได้ของชิออนใช่ไหมอ่ะ turn ที่สองครับไฟเราฟื้นเว้ยใช้ชิออนเราเพิ่งใช้ชิออนใช่ไหมชิออนก็ cooldown ไปผมก็จะตามด้วยเฮเลนครับพอตามด้วยเอเลนอ่ะพอตามด้วยเอเลนปุ๊บ เอเลน cooldown ไปใช่ไหม turn ต่อไปปุ๊บ ไฟไฟก็สี่ สี่สิบแล้วเราก็จะใช้เบนิมารุโอนี่จัง S ตุ้มต่อครับพูดง่ายคือมันจะใช้ damage จาก skill พิฆาตในเป็น damage หลักในแต่ละ turn นะครับนะไม่หวังแบบเอ่อไม่หวังเหมือนทีมไอ้พวกเนี้ยเนี่ยทีมทีมเนี้ยที่แบบเอ่อ skill พิฆาตนานๆแบบใช้ทีนะก็ กินกินกินไปกับ damage ของไอ้พวกเอ่อตีธรรมดาไปก่อนไอ้ทำนองนี้ครับแต่ทีมนี้นี่ผมจัดแล้วผมแบบเอ่อคือแบบ damage skill พิฆาตเป็น damage หลักก่อนแล้วกันนะครับนะ <laughs> ก็ทำนองนี้แหละ วิธีจัดทีมเอ่ออันนี้คือ ผมไม่ fix อยู่แล้วนะครับว่ามันต้องมีครบทุกตัวแต่ว่า แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าทุกคนไม่มีแบบความคิดสร้างสรรค์ยังไม่มาเงี้ยก็ใช้ concept ที่ผมบอกตอนต้นๆได้นะครับ แล้วก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับการจัดทีมนะครับนะ แต่ในเมื่อเราไหนๆก็ทำคลิปนี้แล้วเสียเวลาไปรวบรวมข้อมูลแล้ว เรามาดูรูปแบบทีมสำหรับมือใหม่ที่แบบเออยังไม่มีตัวละครมาก แล้วแบบจะจัดยังไงดีกว่านะครับนะ ซึ่งทีมสำหรับมือใหม่ใช่ไหมครับนะ ที่ผมแนะนำก็คือทีมเอ่อทีมนี้แล้วกัน เอาเป็น ทีมง่ายๆเลยนะ ปุ๊บอ่ะ แล้วก็เอ่อชิออนแล้วใช่ไหม เอา นี่โอนี่จัง เออเรียกโอนี่จังไม่ได้เขายังไม่วิวัฒนาการ <laughs> โอเคครับแล้วก็จะใส่เป็นฮาคุโร่แล้วกันนะครับนะนี่ ทีมสำหรับมือใหม่นะครับนะคือมือใหม่ยังไงวะเนี่ยก็คือผมเชื่อนะครับว่าพอทุกคนเล่นไปสักพักนะครับ เล่นไปสักพักแล้วสุ่มเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องได้ตัวละครบ้างแหละซึ่งตัวละครนะครับผมก็นี่ครับทำให้มัน support กันสูงสุดใช่ไหมอ่านี่ผมก็เลือกมาแล้วครับอันนี้คือทีมมือใหม่ครับที่แบบ ยังมีตัวละครไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะแบบพอมีตัวระดับ A อยู่บ้างแต่มีไม่ค่อยเยอะก็ตามนี้นะครับซึ่งถามว่าอืม ก็ก็ตามนี้นะครับซึ่งถามว่ามีอีกไหมผมก็บอกนะครับว่ามีอีกก็คือสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มแบบเริ่มจริงๆเลยนะครับแบบยังไม่มีตัวละครนะแบบมีไม่ค่อยเยอะอ่ะเออมีไม่ค่อยเยอะก็จะตามนี้นะครับนะก็เอออยู่ไหนจ๊ะชูนะเอชูนะชูนะเอ ชูนะเอเช็คชื่อเช็คชื่ออยากให้รู้ว่าเปิดเปิดซูมค้างไว้แต่ไม่เรียนไม่ออกสักที <laughs> โอเคนะครับแหมผมเชื่อว่าบางคนต้องเป็นบ้างแหละเรียนออนไลน์โอเคชูนะเอ นี่ครับเริ่มต้นมาเราก็จะมีพวกนี้อยู่แล้วนะครับนะเนี่ยมันมันให้มาสามตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็อีกตัวที่เราจะเอามาใส่ก็ใส่เป็นโซเอแทนแล้วกันนะครับนะนี่โซเอ โซเอเนี่ยมันก็ตีธรรมดาค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับนะนี่มันตีธรรมดาดีอยู่แล้ว damage ตีธรรมดาไหนโจมตีทั่วไป damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยเนี่ย ตีธรรมดาแรงอยู่แล้วก็ใส่แค่เนี้ยสำหรับทีมที่แบบคนยังไม่มีอะไรเยอะไงอ่าก็ใส่แค่นี้แหละ นะที่เหลือแค่ยัด item ให้ดีที่สุดนะนั่นแหละสำหรับคอริมูรุแล้วแต่แต่ละคนนะครับว่าจะใส่ support ไปยังไงเช่นทีมเราเนี่ย damage เยอะแล้วขาดแบบ support เช่น heal อะไรพวกนี้ก็ จัดตามนี้เลยแต่ว่าจัดจัดตามแบบ เนี่ยสมมติ support แบบ damage เยอะแล้วใช่ไหมก็แบบอ่าใส่เป็น support แล้วนะลด cooldown อ่า heal ส่วนวิธีเลือก combo นะครับอันนี้ผมแนะนำก็คือกดจิ้มไปนะครับว่าอันไหนมันจะเกิด combo ดีที่สุดเช่นอันนี้โอ้โห combo แค่ห้าอันเองแต่พออันนี้หกอันก็เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ ง่ายไหมวิธีเลือก combo ง่ายๆนะครับ combo นี้เราสามารถจัดได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตำแหน่งยืนตำแหน่งยืนของแต่ละตัวด้วยนะครับซึ่ง combo เนี่ยแนะนำว่าให้ทำหกอันนะครับหกอันก็ถือว่าดีครับหกอันขึ้นก็ถือว่าดีมันเติมหกอันได้ไหมผมก็ไม่รู้นะครับนะผมไม่เคยทำมากกว่าหกอัน แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับนี่สมมุตินะทีมคุณแบบโอ้โหแบบ item ยังน้อยมากเลยอะน้อยแบบ น้อยมากแบบโดนตีทีเดียวตายคุณก็อาจจะใส่เป็นลด damage ก็ได้นะครับหรือแบบเออเหลือๆอยู่แล้วอะทีมเรามันโหดอยู่แล้วก็อาจจะเป็นฟื้นฟูเลือดแบบ เล็กๆน้อยๆให้นะครับให้ไปต่อระหว่างเกมได้หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็น ตีแรงนะครับนะถ้ามั่นใจนะก็แล้วแต่ละคนจะใส่นะครับคอริโมรุอือฮึ ต่อมานะครับอีกทีมพอแบบมีตัวละคร S เข้ามาบ้างแล้ว เช่นอ่ะชิออนนะ ทีมชิออนผมก็แนะนำตามนี้ครับพอถ้าเกิดมีตัวละครมา ประมาณหนึ่งแล้วนะก็ตามนี้ครับ ซึ่งริมูรุคอริมูรุเนี่ยผมแนะนำนะว่าให้สำหรับคนเริ่มแรกๆเนี่ยให้ใส่เน้น damage ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคือ item คุณยังไม่ได้แรงมากใช่ไหมอ่ะ item คุณยังไม่ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่เน้น damage ไว้ก่อนนะครับเน้นเน้นเคลียร์เกมเร็วอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ support เนี่ย support สำหรับคนเริ่มแรกๆ ถ้าสังเกตดีนะครับ ผมจะเอาเป็นคือ ถ้าสังเกตนะครับ ผมเนี่ยจะเอาเป็นตัวที่เน้นทำ damage ได้นะครับ เพราะว่าเราเน้นเคลียร์ด่านเร็วอยู่แล้วสำหรับคนเริ่มแรกๆอ่ะสำหรับคนมีชิออน ต่อไปนะครับ สำหรับคนที่แบบได้เบนิมารุมาโอ้โหอยากลองของว่ะ ก็ไปแทนเลยนะครับนะสำหรับคนที่ได้เบนิมารุมาปุ๊บเอาไปแทน เอาไปแทนเลยนะครับเอ้ยเอาไปแทนนี่หรือไม่ก็แบบ ทีมที่ผมภูมิใจเสนอก็นี่ครับสำหรับคนที่ได้เบนิมารุมาครับนี่ผมแนะนำทีมนี้เลยเว้ย ถ้าเกิดใส่ item ค่อนข้างจะ perfect นิดนึงก็เป็นทีมที่ดีเลยนะครับนะใช้ skill พิฆาตอย่างเดียวใช้ skill พิฆาตอย่างเดียวนะ โอเคนะโอเค สำหรับคนที่เริ่มมีกอบบูตากอบบูตาใช่ไหมสำหรับคนที่เริ่มมีกอบตะ สำหรับคนที่เริ่มมีกอบตะ นี่ผมก็จะเอากอบตะมาใส่ถามว่ากอบตะใส่พวกแถวนี้ได้ไหมก็ได้นะครับแล้วแต่จะวางนะครับคิดด้วยนะครับว่าคือมันดีอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะวางยังไงแต่ผมติดนิสัยวางแบบนี้นะครับ แล้วก็อ่ะนี่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีตัวนี้ โอเค ใส่เป็นโซเอนะครับนะเพราะว่า <laughs> damage ธรรมดาอะไรอุ้ยแต่ก็ตะเออเปลี่ยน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 เป็นฮาคุโร่นะครับ ฮาคุโร่นี่เหมือนจะเป็นตัวที่พูดไงดีวะ combo มันดีอ่ะ combo มันดีเอออยากถอนคำพูดจังเลยวะ อยาก <laughs> ถอนคำพูดมาก นี่ อ่ะ คือทุกคนอาจจะต้องไปปรับแก้อะไรของ ทุกคนนิดนึงนะครับว่าทำยังไงมันถึงจะแบบเกิด combo ดีที่สุดนะครับก็เลือกตัวละครมาอ่านี่เห็นไหม เลือกเอาเองนะครับว่าทำยังไงถึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นอกจากที่เราจะจัดถ้าเกิดอยากให้ทีมโหดเนี่ยการที่เราจะจัดทีมให้โหดได้เนี่ยเราต้องนึกด้วยนะครับว่าตัวละครตัวไหนมัน support ตัวละครตัวไหนแล้วก็เอามาจัดนะครับถึงจะเกิดทีมโหดๆอันนี้ก็เป็นทีมก๊อปตะนะครับอือฮึ ทีมก๊อปตะต่อไป เอ่อ ทีมก๊อปตะแล้วใช่ไหม ก็แค่นี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ ทีมสำหรับมือใหม่ที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ทีมโหดๆเนี่ยทุกคนก็คงจะเริ่มจัดทีมไปแล้วแหละทุกคนไม่ต้องไปหวังแบบอะไรมากหรือว่าถ้ามีตัวละครที่ ที่แบบอยากเล่นแล้วก็อยากฝึกจัดด้วยตัวเองก็ลองใช้วิธีเบื้องต้นของผมนะครับแต่ถ้าคุณแบบโอ้วิธีนายมันกระจอกอ่ะแบบไม่รู้จะจะใช้วิธีนายแบบมันไม่ work ก็ไปดูช่องอื่นนะครับเขาจะมีทีมที่เขาเล่นอยู่ก็ไปก๊อปมานั่นแหละครับผมก็ทำแบบนั้นตอนเล่นแรกๆก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปที่มาสอนจัดทีมในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่บอกเลยนะว่าอาจเป็นสิบกว่าคลิปเลยอ่ะแบบมันอธิบายไม่รู้เรื่องสักทีนะครับนะโอเคไม่ไหวละบ๊ายบาย ไซโยนาระ